สำหรับการออกกำลังกายกับโจในอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมาวอร์มด้วยการปั่นจักรยาน เดี๋ยวพอเราได้วอร์มเสร็จแล้วเราจะไปทำตามคอร์สวิ่งที่โจได้เตรียมมาให้ทุกคนครับ สำหรับวันจันทร์นี้นะครับเราก็จะมาวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับเป็นจำนวน5ครั้งเดี๋ยวโจจะอธิบายว่า5ครั้งเป็นยังไงครับวิ่งให้เร็วที่สุด10วินาทีเดิน2นาทีครับเป็นจำนวน5ครั้งด้วยกัน